สวัสดียามเช้าครับ พบกันอีกแล้วกับบ่าวสน วันนี้จะมาบอกข้อดีของการมีที่มีทางนะครับ เรามีที่มีทางมีที่เป็นของตัวเอง เราสามารถจะทำอะไรกับที่ของเราก็ได้ อย่างเช่นนี้นะครับ แปลงปลูกผัก ที่เราปลูกอยู่ไว้กินไว้ ใช้เป็นของตัวเองนะครับ เราอยากปลูกผักอะไรไว้กิน เราก็ปลูกเลย เราเป็นการปลูกผักปลอดสารพิษพึ่งพาตัวเองด้วย พื้นที่ในการทำแปลงปลูกผัก ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ใช้พื้นที่ประมาณ ประมาณสิบคูณสิบตารางเมตรนะครับ เออสิบคูณสิบเมตร ใช้พื้นที่ไม่เยอะเลย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโรงเก็บของนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ได้ แต่เราทำเป็นแบบกั้นตะข่ายหมดเลย ไม่ให้หมาไก่เข้ามากินผักที่เราปลูกได้นะครับ กันไว้ก่อน นี่คือประโยชน์ของการมีที่มีทางนะครับ เราสามารถที่จะมาปลูกผักที่เราอยากกิน แล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษได้นะครับ ปลูกทุกปีครับ บ่าวสนจะปลูกผักกินเองทุกปีครับ ไม่เคยไปซื้อผัก จะกินผักอะไรแล้วก็ปลูกผักกาดผักชี ถั่วพริก หรือหอม เราสามารถปลูกกินเองได้ พวกผักสลัดผักอะไรที่เรากินได้นะครับ ที่เราเห็นตามท้องตลาดนะมันสามารถปลูกได้หมดนะครับ ขอให้เรามีที่มีทาง เราก็สามารถที่จะดำเนินการปลูก แล้วก็ดูแลมันนิดหน่อย ไม่ต้องดูแลมากครับ รดน้ำแค่นั้นแหละ ให้ปุ๋ยคอกมัน อย่างบริเวณนี้นะครับ บ่าวสนก็ได้ปลูกไอ้นี่ครับ ผสมผสานมีทั้งฟักทอง มีพริกปลูกแซม มีทั้งต้นกล้วย มีทั้งต้นมะละกอ มีทุกอย่างครับที่เรากิน อะไรที่เรากินได้เราจะมาปลูกหมดเลย ผักต่างประเทศเราก็ปลูกนะครับ นี่อย่างเงี้ย กินได้หมดครับ ขอให้เรามีที่มีทาง นิดๆหน่อยๆเราแบ่งสรรปันส่วน เพื่อมาทำเกษตร ผสมผสานหรือปลูกผักสวนครัวกินเอง เราก็ทำได้ โดยที่เราไม่ต้องไป จับจ่ายใช้สอยซื้อ ตามตลาด เพราะว่าผักตัวนี้แพงมากเลยเนาะอย่างผักชีกำหนึ่งนี่ขายสิบบาท ทุกอย่างเลยครับผักโหระพาผักกับไอใบกะเพรานะตามตลาดขายกำหนึ่งขายห้าบาทสิบบาทแพงมาก ข่าตะไคร้ นี่ก็ ตะไคร้ ประมาณ สามหัว ข่าหัวหนึ่ง ใบมะกรูด เขาขายมัดละสิบบาท แต่ ที่ของบ่าวสนนี่ไม่เคยซื้อเลยครับของพวกนี้บ่าวสน ปลูกกินเองครับอย่างข่าต้นข่าต้นตะไคร้เนี่ย บ่าวสนไม่เคย ที่จะได้ซื้อเขาจักเทือ ปลูกกินเองครับต้นตะไคร้นี่มี หลังบ้านก็ มีหลายกออยู่ ตะไคร้นี่ ปลูกสามสี่กอก็กินได้ทั้งปีนะครับ พี่น้อง ใบมะกรูดต้นมะกรูดเนี่ยก็ กำลังปลูกอยู่แต่ตอนนี้ก็ไม่เคยซื้อเพราะ ที่บ้าน พ่อแม่ก็มีสองสามต้นครับกินได้ทั้งปีทั้งชาติ มะละกอนี่ไม่เคยซื้อตลาดครับเพราะว่า มีให้กินตลอดครับลูกมะละกอบางทีเหลือก็เอาไปแบ่งคนอื่นหรือคนอื่นมาขอ ก็ให้ครับญาติพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าหาไม่ได้ก็มาขอซื้อนะครับต้นมะละกอ มีทั้งต้นที่มีลูกหน้าบ้านก็มีลูกดกอยู่ อันนี้หลังบ้านปลูกคือมันจะเกิดตลอดอยู่แล้วขอให้เรามีที่มีทางมีดินเนี่ย พวกนี้มันเกิดตลอดอยู่แล้ว เอาเม็ดมาหว่านมันก็เกิดเนาะ วันนี้ก็จะมา พูดแนะนำของ การที่เรามีที่มีทางนะครับเราสามารถเอามาทำใช้ประโยชน์อะไรบ้างวันนี้จะพูดของการปลูกผัก กินเองนะครับ นี่ ปกติปลูกปลูกกินทุกปีปลูกกินทั้งปีแล้วครับ แต่ปีนี้ก็ กินบ้างไม่กินบ้างก็มากลับมาปลูกใหม่ พอเห็นที่งอก ไม่เกินเดือนสองเดือนก็สามารถเก็บบริโภคได้ครับ ก็คือเป็นการประหยัด รายจ่ายของเราในแต่ละวันได้นะครับ เทียบกับคนที่เขาไม่มีที่ดินที่ทางในการทำหากินหรือปลูก พืชผักสวนครัวนะครับเขาจะ มีรายจ่ายตรงนี้พวกผักต่างๆที่เราต้องกินทุกวัน พริกกระเทียม หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักบุ้งผักชี ฟักแฟงแตงกวาเนี่ย มะละกอ ซื้อกินอ่ะเดือนหนึ่ง เป็นรายจ่ายต่อเดือนอ่ะ ค่าผักเนี่ย ห้าพันขึ้นถึงหมื่นนะครับ แต่ถ้าเราปลูกกินเองตัวเนี้ย เราแทบจะไม่ต้องเสียเลยเราจะเสียแค่ค่าผงชูรส ค่าผงปรุงรสอย่างรสดีน้ำปลาเกลือบ้าง ก็มีแค่นี้นะครับ เราจะสามารถลดรายจ่ายในการครองชีพได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าว่าเรามีที่มีทาง เราสามารถที่จะสรรปันส่วน ในการปลูก พืชผักผลไม้ไว้กินเอง อย่างของบ่าวสนนี่ปลูกทุกอย่างนะครับ น้อยนาก็แทบไม่ต้องซื้อครับฤดูกาลน้อยนาเนี่ยที่มันมีลูกนี่ก็ดกกินเหลือกินเหลือใช้ครับกินทุกวันเลยน้อยนา ถ้าขายตามตลาดนะเขาขาย ถุงหนึ่งสามสิบบาทห้าสิบบาทครับแล้วแต่ตลาด อย่างฝรั่งกิมจูที่เขาก็ขายกิโลละสามสิบบาทสี่สิบบาท บาทสงก็แทบไม่ต้องซื้อครับเพราะมีหลังบ้านให้เก็บกินอยู่แล้ว ฝรั่งกิมจูตุกปลูกฝั่งนู้นครับประมาณสิบกว่าต้นมีลูกตลอด กล้วยอย่างนี้ก็ไม่เคยซื้อครับกล้วยน้ำว้าก็ มีให้กินครับมีให้กินตลอดทั้งปี นี่ครับ การที่เรามีที่มีทางนะ เราอยากปลูกอะไรอยากกินอะไรเราก็สามารถจิ้ม เอามาปลูกมันก็เกิดให้เราได้กินนะครับอย่างมะม่วงไม่ต้องพูดถึงครับอยู่นี่ก็มีหลายชนิดน้ำดอกไม้มะม่วงอะไรที่ต่างๆก็มีหมดครับปีนี้ก็ออกลูกให้กินกินไม่หวาดไม่ไหวตกทิ้งตกขว้างเต็ม ต้นเลยครับ เรากินเราใช้ เราไม่ต้องไป หาซื้อตามตลาด ไม่จำเป็นครับ เพราะเรามีที่มีทางอยู่แล้ว เราสามารถที่จะ แบ่งสรรปันส่วนปลูกเป็นสวนเกษตรผสมผสานเองได้ นี่คืออยากจะบอกทุกคนว่าข้อดีนะครับของการที่เรามีที่มีทาง มัน เป็นแบบนี้นี่เองครับ ก็อยากให้ เพื่อนๆผู้ชมทุกคน ถ้ามีที่มีทางนะครับก็ ขายบางส่วนถ้าจำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขายนะครับ เรานำที่ดินที่ทางที่เรามีมาใช้ประโยชน์ทำประโยชน์ ในการปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกผลไม้กินเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการครองชีพของเราได้นะครับ เพราะเราเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องกินต้องใช้ทุกวันนะครับเรากินต้องกินต้องใช้ทุกวัน อย่างนั้นสิ เมื่อเรารู้แล้วว่าเรากินเราก็ต้องกินต้องใช้ทุกวัน เราก็ต้องมีที่มีทางในการปลูกสิ่งที่เราต้องกินต้องใช้ทุกวันได้นะครับ อย่างเช่นง่ายๆเลยพวกผักพืชผักสวนครัวผลไม้ต่างๆ แล้วเราค่อยนำเงิน ส่วนนั้นที่จะซื้อผักซื้อผลไม้ต่างๆเอาไว้ซื้อสิ่งที่จำเป็นดีกว่าครับ เอาไว้ซื้อเสื้อผ้าจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟ ซื้อพวกเนื้อพวกอะไรต่างๆที่มันยุ่งยากในการที่เราจะทำเอง เราจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ในแต่ละเดือนได้พอสมควรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้วาวสนหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชม จะได้รับชมรับฟัง นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจกับบ่าวสน ด้วยนะครับ หากมีคลิปดีๆ เดี๋ยว บ่าวสนจะนำมาลงในช่อง บ่าวสน Channel ให้ผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ สวัสดีครับ